สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางในการเขียนตอบข้อสอบเนติบัณฑิต ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาเวลาทำข้อสอบเนี่ยอ่านคำถามแล้วรู้คำตอบ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเขียนออกมายังไงดี หรือบางคนอาจจะสงสัยว่าออกจากห้องสอบมาแล้วเช็คคำตอบกับเพื่อนตอบเหมือนกันเลย แต่ทำไมคะแนนแตกต่างกัน ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็น guideline สำหรับทุกท่านในการที่จะนำไปปรับใช้ในการเขียนตอบข้อสอบในชั้นเนติบัณฑิตค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะในการตอบข้อสอบชั้นเนติบัณฑิตเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะทำเลยก็คือโฟกัสในตัวคำถาม โฟกัสในที่นี้นะคะไม่ใช่ให้อ่านตั้งแต่บรรทัดแรก ก่อน แต่เป็นการโฟกัสในคำถามบรรทัดสุดท้ายเป็นอันดับแรก พอเราได้กระดาษคำถามมาแล้ว เราดูก่อนเลยบรรทัดสุดท้ายว่าข้อสอบต้องการถามเราในเรื่องของอะไร การที่เราอ่านบรรทัดสุดท้ายก่อนมีประโยชน์อย่างไรนะคะมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้ถูกจุด รู้ว่าข้อสอบต้องการถามเราในเรื่องของอะไร ถามเราในกรณีของใครเป็นต้น ในข้อสอบเนี่ยบางทีอาจจะให้ตัวละครมาเยอะแยะมากมายเลย A B C D E F นะคะแต่ถ้าเราอ่านบรรทัดสุดท้ายของคำถามแล้วเห็นว่าข้อสอบต้องการที่จะทราบแค่เพียงว่าคำร้องข้ออ้างของนาย B เนี่ยฟังขึ้นหรือไม่ มันจะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสโคปในการอ่านข้อเท็จจริงได้ถูกจุดถูกประเด็นมากยิ่งขึ้นนะมันก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยลดเวลาในการทำข้อสอบไปอีกโอเคนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราควรที่จะจับจุดโฟกัสตรงจุดไหน เราควรที่จะเริ่มต้นอ่านจากคำถามในบรรทัดสุดท้ายก่อน ต่อมานะคะเรามาดูกันว่าการเขียนตอบข้อสอบที่มีความสมบูรณ์เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบนะคะของธงคำตอบที่สมบูรณ์เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนนี้ คือมีการวางหลัก มีการวินิจฉัยแล้วก็มีการฟันธง การวางหลักนะคะเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากๆ เพราะเป็นตัวที่ช่วยเรียกคะแนนและเป็นตัวที่อาจจะช่วยชีวิตเราได้ด้วย อย่างทุกๆท่านเคยสงสัยไหมคะว่าตอบคำตอบเหมือนกันเลยกับเพื่อนธงเหมือนกัน แต่ทำไมนะ อีกคนนึงได้คะแนนมากกว่า มันก็อยู่ตรงที่การวางหลักกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ บางคนวินิจฉัยถูกต้อง ฟันธงถูกต้อง แต่ไม่ได้วางหลัก ย่อมมีคะแนนน้อยกว่าคนที่วางหลักด้วย วินิจฉัยถูกด้วย แล้วก็ฟันธงถูกด้วยเหมือนกันโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ องค์ประกอบส่วนแรกเนี่ยแหละทำให้คะแนนของคนที่ตอบถูกเหมือนกันแตกต่างกันได้ อีกทั้งนะคะ ในการวางหลักเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยชีวิตเราก็ได้ ในกรณีที่เราวินิจฉัยผิดไป ฟันธงผิดไป แต่ถ้าอย่างน้อยๆ เรามีการวางหลักกฎหมายที่ถูกต้องเนี่ย แน่นอนว่าข้อสอบข้อนั้นแม้จะตอบธงผิด แต่เราก็จะได้คะแนนอยู่บ้างในข้อนั้น อาจจะได้ 1 หรือ 2 คะแนนก็แล้วแต่ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการวางหลักเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆ การวางหลักกฎหมายทำยังไงนะการวางหลักกฎหมายเนี่ยมันก็คือการวางสิ่งที่ถูกต้อง เช่นสมมติข้อสอบถามเราว่า นาย A จะร้องสอดได้หรือไม่ เราก็ต้องวางสิ่งที่ถูกต้องไปก่อนในส่วนของการวางหลักว่าการที่นาย A จะร้องสอดได้เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยหลักเกณฑ์อะไรบ้าง โดยวางหลักกฎหมายในเรื่องของการร้องสอดให้ครบถ้วน ถ้ากฎหมายเรื่องไหนมีหลักเกณฑ์ไม่มากนัก เช่นในเรื่องของการร้องสอด 57 อนุ 2 มีอยู่ด้วยกัน 2 หลักเกณฑ์ คือต้องยื่นคำร้องมาก่อนที่ศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษา และต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียในผลของคดีโดยตรง มี 2 หลักเกณฑ์นี้ เราก็อาจจะวาง 2 หลักเกณฑ์นี้ไปให้ครบเลยก็ได้ แต่ถ้ากฎหมายเรื่องไหนมีหลักเกณฑ์เยอะแยะมากมาย เราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องวางให้ครบทุกหลักเกณฑ์ขนาดนั้น เช่นในเรื่องของการร้องทุกข์ การร้องทุกข์มีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง ต้องเป็นผู้เสียหาย ต้องร้องทุกข์ต่อพนักงาน ผู้มีอำนาจรับคำร้องทุกข์ ต้องร้องทุกข์ด้วยเจตนาที่จะให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษนะคะเราอาจจะไม่ต้องวางให้ครบทุกหลักเกณฑ์ก็ได้ แต่หยิบยกมาแต่เฉพาะหลักเกณฑ์สำคัญ เช่นในข้อสอบข้อนี้ต้องการจะถามว่านาย A ร้องทุกข์ได้ไหม โดยในข้อสอบแต่งประเด็นเล่นในเรื่องของผู้เสียหายมา หลักเกณฑ์ที่เราจะวางในเรื่องของการร้องทุกข์เนี่ยเราก็อาจจะวางแค่เพียงว่าการที่นาย A จะร้องทุกข์ได้นั้นนาย A จะต้องเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุ 4 แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะเพื่อประหยัดเวลาในการทำข้อสอบ โอเคนะคะ ทีนี้เมื่อผ่านการวางหลักไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือการวินิจฉัย การวินิจฉัยนะคะคือการนำข้อเท็จจริงในข้อสอบ ปรับเข้ากับข้อกฎหมายที่เราวางเอาไว้ในตอนต้น แล้วก็พิจารณาว่าข้อเท็จจริงในข้อสอบเนี่ย เข้าครบทุกหลักเกณฑ์ในหลักกฎหมายที่เราวางเอาไว้หรือไม่ เมื่อผ่านการวินิจฉัยเสร็จปุ๊บ ส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือการฟันธง โดยการฟันธงนี้นะคะมีข้อสังเกตว่าเราจะต้องฟันธงโดยตอบให้ตรงกับคำถาม สมมติคำถามถามมาว่านาย A จะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการได้หรือไม่ ในการฟันธงเราก็จะต้องตอบว่านาย A เข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการได้ หรือนาย A เข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการไม่ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราไปตอบว่านาย A ไม่ใช่ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นการตอบที่ไม่ตรงคำถาม ฟันธงไม่ตรงคำถามแบบนี้นะก็จะส่งผลเสียให้กับเรา เพราะเราก็อาจจะถูกหักคะแนนในส่วนนี้ได้ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสุดท้ายในส่วนของการฟันธงเนี่ยนะให้ข้อสังเกตดีๆว่าจะต้องเป็นการฟันธงโดยเราจะต้องตอบให้ตรงกับคำถามที่ข้อสอบให้มา โอเคนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าองค์ประกอบของธงคำตอบที่สมบูรณ์เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ต่อมาเราลองมาดูนะคะตัวอย่างข้อสอบเก่ากัน เพื่อให้เห็นเป็นแนวทางว่าวิธีการเขียนตอบข้อสอบให้มีครบทั้ง 3 องค์ประกอบอย่างที่กล่าวไปในตอนต้นนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร โดยช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นการสอบเนติบัณฑิตภาค 2 ถูกไหมคะวิชาที่เราจะใช้สอบกันก็จะเป็นพวกวิแพ่งวิอาญา ก็เลยยกตัวอย่างข้อสอบมาวิแพ่ง 1 ข้อ แล้วก็วิอาญา 1 ข้อ เพื่อให้เห็นเป็นแนวทางในการตอบข้อสอบ ให้มีครบทั้ง 3 องค์ประกอบ และเป็นการตอบที่สมบูรณ์ เริ่มต้นด้วยคำถามแรกกันก่อนนะคะเป็นเรื่องของวิแพ่ง ซึ่งในคำถามข้อนี้เนี่ยนะคะเหมือนเดิมเลย เวลาเราเจอคำถาม เราโฟกัสที่บรรทัดสุดท้ายกันก่อนนะดูก่อนสิว่าข้อสอบเนี่ยต้องการถามเราในเรื่องของใครถามเราในเรื่องของอะไร ซึ่งในคำถามข้อนี้นะคะ ข้อสอบถามว่าให้วินิจฉัยว่านายทองมีสิทธิ์ร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความร่วมกับโจทก์หรือไม่ เมื่อเราอ่าน2บรรทัดสุดท้ายนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า 1. ข้อสอบต้องการถามเราในเรื่องของการร้องสอด 2. ถามเราในประเด็นของนายทอง เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วตอนที่เราอ่านข้อเท็จจริงข้างบนเนี่ยเราก็จะโฟกัสถูกจุดละว่าเราจะอ่านโดยหาคำตอบว่านายทองเนี่ย นะคะร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมในคดีนี้ได้หรือไม่ โอเคนะ ซึ่งในคำถามข้อนี้เนี่ยจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังสั้นๆนะว่ามันเป็นเรื่องที่โจทก์กับจำเลยเนี่ยเขาพิพาทกัน ว่าที่ดินของจำเลยเนี่ยเป็นทางภาระจำยอมสำหรับที่ดินของโจทก์โดยอายุความ นะเป็นทางภาระจำยอมสำหรับที่ดินของโจทก์โดยอายุความ ซึ่งนายทองเนี่ยเขาก็จะยื่นคำร้องนะขอร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมกับโจทก์ นะโดยอ้างว่าตัวในทองเนี่ยทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกับโจทก์แล้วนะ แต่สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินอันเนี้ยนะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงที่อยู่ติดกับที่ดินที่พิพาทกัน นะเป็นการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงที่ติดอยู่กับที่ดินที่โจทก์กับจำเลยเนี่ยเขาพิพาทกัน และเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินที่มีเงื่อนไขด้วย เพราะโจทก์เนี่ยตกลงกับนายทองว่าจะโอนทะเบียน จะโอนนะคะกรรมสิทธิ์ ภายใน 1 เดือนนับแต่วันที่โจทก์เนี่ยเป็นฝ่ายชนะคดีนี้ และบังคับคดีได้สำเร็จ นะคะ แต่ถ้าโจทก์เป็นฝ่ายแพ้ นะหรือไม่อาจบังคับคดีได้ภายใน 3 ปีนับแต่ฟ้องเนี่ยให้ถือว่าสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยเป็นอันเลิกกัน อันนี้คือคำถามในข้อนี้ ทีนี้ในเรื่องของการร้องสอด การที่เราจะเขียนตอบในข้อสอบได้เนี่ยนะเหมือนเดิมนะจะต้องมีครบทั้ง3องค์ประกอบ โดยเริ่มต้นจากการวางหลักก่อน วางหลักที่ถูกต้องก่อนว่า กรณีนี้เนี่ยนายทองจะร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมได้นั้นเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง ซึ่งมาตราที่จะใช้ตอบคำถามในข้อนี้เนี่ยก็คือมาตรา 57 อนุ 2 ในประมวลกฎหมายวิแพ่งนั่นเอง เราก็วางหลักนะคะมาตรา 57 อนุ 2 วิแพ่งไว้ก่อนเลยว่าหลักเกณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้าง การร้องสอดนะคะตามมาตรา 57 อนุ 2 เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 หลักเกณฑ์ คือ 1 จะต้องยื่นคำร้องนะคะก่อนศาลมีคำพิพากษา นะก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา และจะต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดี อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่จะสามารถทำให้นายทองเนี่ย มีสิทธิ์ในการที่จะร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมในคดีนี้ได้ เราก็วางหลักไปก่อนเลย หลักเกณฑ์ในเรื่องของการร้องสอด ซึ่งหลักเกณฑ์ในเรื่องของการร้องสอดตามมาตรา 57 อนุ 2 เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ไม่มากนัก มีแค่2หลักเกณฑ์เท่านั้นเอง ต้องยื่นคำร้องก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา และต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวาง2หลักเกณฑ์นี้ให้ครบถ้วนได้เลยนะคะในมาตรา 57 อนุ 2 เมื่อผ่านการวางหลักมาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการวินิจฉัย โดยการวินิจฉัยนี้นะคะเราก็นำข้อเท็จจริง ในข้อสอบนี่แหละนำมาใส่ในกระดาษคำตอบ แล้วก็ปรับเข้ากับข้อกฎหมายที่เราวางเอาไว้ในตอนต้น เช่นในกรณีนี้เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยคำว่า กรณีตามปัญหาการที่นายทองทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินที่อยู่ติดกับที่ดินของจำเลยจากโจทก์ภายหลังที่โจทก์ยื่นฟ้องคดีนี้แล้ว ทั้งสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญาที่มีเงื่อนไข จะมีผลต่อเมื่อโจทก์เป็นฝ่ายชนะคดี แต่ถ้าโจทก์เป็นฝ่ายแพ้คดีนะสัญญานี้ก็เป็นอันสิ้นผลไป อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ข้อสอบให้มาเลยนะคะทีนี้เราก็เอามาปรับว่ากรณีนี้มันเข้าหลักเกณฑ์ที่นายทองจะร้องสอดได้หรือไม่ นะกรณีดังกล่าวนายทองจึงไม่ได้ถูกกระทบกระเทือน หรืออาจถูกบังคับโดยคำพิพากษาในคดีนี้แต่อย่างใด ถือไม่ได้ว่านายทองเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดี อันนี้ก็คือการวินิจฉัยนะโดยนำข้อเท็จจริงมาปรับเข้ากับหลักกฎหมายว่าข้อเท็จจริงตามที่ข้อสอบให้มาเนี่ยนะนายทองยังขาดหลักเกณฑ์ในการที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายอยู่ ทีนี้เมื่อเราวินิจฉัยเสร็จแล้วนำข้อเท็จจริงปรับเข้ากับหลักกฎหมายเสร็จแล้ว เราก็มาทำขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือ การฟันธง โดยการฟันธงเนี่ย จะต้องเป็นการตอบให้ตรงกับคำถาม เพราะฉะนั้นในข้อสอบข้อนี้ข้อสอบถามว่านายทองมีสิทธิ์ร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความร่วมกับโจทก์ได้หรือไม่ เราก็จะต้องตอบให้ตรงคำถามว่าในกรณีนี้ดังนั้นเนี่ย นายทองจึงไม่มีสิทธิ์ร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความร่วมกับโจทก์ตามมาตรา 57 อนุ 2 นั่นเอง นะคะก็จะเป็นการตอบคำถามที่มีครบทั้ง3ส่วน ไม่ว่าจะเป็นการวางหลัก นะการวินิจฉัยแล้วก็การฟันธงนะคะเป็นการตอบคำตอบที่มีความสมบูรณ์นั่นเอง โอเคนะทีนี้เรามาดูข้อสอบอีกข้อหนึ่งนะเป็นในส่วนของวิอาญากันบ้าง นะข้อสอบข้อนี้เหมือนเดิมเลยค่ะดูที่บรรทัดสุดท้ายว่าข้อสอบต้องการถามเราในเรื่องของอะไร ข้อสอบถามว่าให้วินิจฉัยว่านายคงมีอำนาจร้องทุกข์ พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวน และอัยการมีอำนาจฟ้องคดีนี้หรือไม่เพราะฉะนั้นจากการที่เราอ่านคำถาม2บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราได้ความแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ กระบวนการก่อนฟ้องคดีแน่นอนเลย ถูกไหมเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการก่อนฟ้องคดีอาญาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็มาดูในตัวคำถามซึ่งในตัวคำถามนี้นะคะจะสรุปให้ฟังสั้นๆเหมือนเดิม เป็นกรณีที่นางสดเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแม่นะของนายคงนางสดเนี่ยเป็นแม่ของนายคงนางสดเนี่ยเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถมีจำเลยเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์นางสดอยู่ปรากฏว่าผู้พิทักษ์ของนางสดเนี่ยเขากระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์ของนางสดไปในขณะที่นางสดนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ภายหลังจากที่นางสดถูกยักยอกทรัพย์แล้วนะนางสดก็ถึงแก่ความตาย ปรากฏว่าภายหลังที่นางสดตายเนี่ยนายคงลูกของนางสดเนี่ยเขาเพิ่งมาทราบว่ามันมีการกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์เกิดขึ้นในขณะที่นางสดเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นายคงนะคะเขาก็เลยไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ทำการสอบสวนอัยการก็ยื่นฟ้องคดีนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนตอบกัน นะการเขียนตอบเหมือนเดิมเลยนะเราต้องวางหลักไปก่อนซึ่งคำถามข้อนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของกระบวนการก่อนฟ้องคดีอาญาในความผิดอันยอมความได้ นะในความผิดอันยอมความได้เพราะฉะนั้นเราก็วางหลักไปเลยค่ะว่า ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา352 354เนี่ยเป็นความผิดต่อส่วนตัว ซึ่งการสอบสวนในความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิอาญามาตรา121วรรค2วางหลักว่าห้ามมิให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเว้นแต่จะมีการร้องทุกข์ตามระเบียบ ซึ่งในคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่เล่นประเด็นในเรื่องของการเป็นผู้เสียหายของนายคง นะเพื่อที่จะพิสูจน์ว่านายคงเนี่ยเป็นผู้เสียหายไหมนายคงจะมีสิทธิ์ในการร้องทุกข์หรือไม่เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงสามารถหยิบยกหลักเกณฑ์ในเรื่องของการร้องทุกข์เฉพาะแต่ประเด็นในเรื่องของผู้เสียหายเนี่ยมาวางหลักแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะไม่ต้องวางหลักเกณฑ์ในเรื่องของการร้องทุกข์มาให้ครบถ้วนก็ได้นะเพราะมันจะไม่ทันโอเคนะเพราะฉะนั้นในการวางหลักคำตอบของข้อนี้เนี่ยเราก็วางหลักไปเลยนะในเรื่องของการร้องทุกข์ว่าซึ่งในการร้องทุกข์เนี่ยมาตรา2อนุ7วางหลักไว้ว่าผู้ที่จะร้องทุกข์ได้นั้นต้องเป็นผู้เสียหายตามมาตรา2อนุ4อันนี้คือการวางหลักทีนี้เมื่อเราวางหลักเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการของการวินิจฉัยแหละโดยการนำข้อเท็จจริงในข้อสอบเนี่ยมาปรับเข้ากับข้อกฎหมายที่เราวางเอาไว้ในตอนต้น กรณีตามปัญหานะคะเมื่อการกระทำที่โจทก์กล่าวหาเกิดขึ้นในขณะที่นางสดเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ เป็นการกระทำความผิดต่อนางสดผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นางสดเป็นผู้เสียหายตามมาตรา2อนุ4มีอำนาจร้องทุกข์ตามมาตรา3อนุ1ประกอบกับ2อนุ7แม้นางสดจะเดินไม่ได้เป็นอัมพาตและศาลมีคำสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ตามแต่นางสดยังสามารถดำเนินคดีแก่จำเลยเหมือนเช่นบุคคลทั่วไปได้ มิต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อนตามมาตรา34ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะประกอบกับกรณีนี้เนี่ยนางสดนะคะไม่ได้บาดเจ็บ ไม่ได้ถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจัดการเองได้ ซึ่งจะทำให้นางคงเนี่ยมีอำนาจจัดการแทนนางสดได้ตามมาตรา5อนุ2นายคงจึงไม่ใช่ผู้เสียหายตามมาตรา2อนุ4ในส่วนนี้เนี่ยเป็นการวินิจฉัยการเป็นผู้เสียหายของนายคงนะคะว่านายคงเนี่ยใช่ผู้เสียหายตามมาตรา2อนุ4ไหมนายคงจะมีสิทธิ์ในการร้องทุกข์หรือไม่นั่นเอง นะคะเมื่อเราวินิจฉัยเอาข้อเท็จจริงจากคำถามปรับเข้ากับข้อกฎหมายที่เราวางเอาไว้แล้วได้ความแล้วว่านายคงเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายตามมาตรา2อนุ4ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการฟันธงนั่นเอง ลองมาดูนะคะโดยการฟันธงเนี่ยเราก็อาจจะใช้คำว่าดังนั้น นายคงเนี่ยเมื่อไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วนะคะจึงไม่มีอำนาจร้องทุกข์ตามมาตรา2อนุ7ในส่วนของการฟันธงเนี่ยก็จะเป็นการตอบล้อกับคำถามในข้อสอบเลยข้อสอบถามว่านายคงมีอำนาจร้องทุกข์ไหมเราก็ตอบฟันธงในประเด็นแรกไปว่านายคงเนี่ยไม่มีอำนาจร้องทุกข์นะคะตามมาตรา2อนุ7ข้อสอบถามว่าพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนหรือไม่ เราก็ต้องตอบต่อไปว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจึงไม่มีอำนาจสอบสวนตามมาตรา121วรรค2นะการสอบสวนของพนักงานสอบสวนในคดีนี้ไม่ชอบนะและก็ตอบในประเด็นสุดท้ายตามที่คำถามถามมาว่าพนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องคดีนี้หรือไม่เราก็ตอบในประเด็นสุดท้ายในกระดาษคำตอบของเราว่าพนักงานอัยการจึงไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตรา120นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างในการเขียนตอบข้อสอบให้มีครบทั้ง3องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นการวางหลักการวินิจฉัยหรือว่าการฟันธง นะซึ่งข้อควรระวังในเรื่องของการฟันธงคือเราต้องตอบให้ตรงกับที่ข้อสอบถามเรามา โอเคนะเช่นในข้อสอบข้อนี้ถามว่านายคงมีอำนาจร้องทุกข์ไหมพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนหรือไม่อัยการมีอำนาจฟ้องหรือเปล่า เราก็ต้องตอบล้อไปนะตอนที่เราทำธงคำตอบว่านายคงไม่มีอำนาจร้องทุกข์พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนอัยการไม่มีอำนาจฟ้องเป็นการตอบฟันธงที่ตอบล้อกับคำถามที่ข้อสอบให้มานั่นเอง นะคะซึ่ง ถ้าเป็นข้อสอบที่มีหลายประเด็นเนี่ยในทุกๆประเด็นของข้อสอบเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีครบทั้ง3องค์ประกอบนี้โอเคนะคะซึ่ง3องค์ประกอบนี้เนี่ยเราไม่ต้องขึ้นย่อหน้าใหม่เป็นย่อหน้าของการวางหลักย่อหน้าของการวินิจฉัยหรือว่าย่อหน้าของการฟันธง นะคะเรารวมไปในย่อหน้าเดียวกันได้เลยอย่างเช่นตัวอย่างนี้ นะหรือว่าตัวอย่างของเรื่องของการ ร้องสอดมาตรา 57 อนุ 2 เมื่อกี้เนี่ยนะเป็นการตอบในพารากราฟเดียวกันไปเลยซึ่งในพารากราฟเดียวกันนี้มีครบทั้ง3องค์ประกอบมีการวางหลักนะมีการวินิจฉัยแล้วก็มีการฟันธงส่วนการใช้ย่อหน้าเนี่ยเราจะใช้เมื่อข้อสอบนั้นถามหลายประเด็น ถ้าเป็นข้อสอบที่มีหลายประเด็นเราก็จะเขียนแยกประเด็นแต่ละย่อหน้าซึ่งในแต่ละประเด็นแต่ละย่อหน้าล้วนแล้วแต่ต้องมีองค์ประกอบทั้ง3อย่างนี้คือต้องมีการวางหลักต้องมีการวินิจฉัยและต้องมีธงคำตอบนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือแนวทางในการเขียนตอบข้อสอบในชั้นเนติบัณฑิตก็คิดว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ